สวัสดีครับ พบกับ sportbar update ครับ ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2022 ครับ มาดูเรื่องราวในข่าวในตลาดนักเตะกันบ้างครับ วันนี้จะเป็นข่าวของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ซึ่งมีผลงานไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลนี้ เปิดฤดูกาลมาก็เสมอหลังจากนั้นก็เล่นมากระท่อนกระแท่นนะครับ เกิดสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลหลายคนบอกว่ามันเกิดจากการเสียซาดิโอมาเน่ครับกองหน้าตัวเก่งไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกครับเหลือเพียงซาร่าและกองหน้าตัวใหม่ที่ได้มาอย่างดาร์วินนูเยสก็ยังทำผลงานได้ไม่ใช้ไรนัก ทุกวันนี้ตัวที่แบกทีมในฐานะกองหน้ากลายเป็นโรเบโตเฟอร์มิโนครับซึ่งผลงานก่อนนั้นเนี่ยเล่นไม่ค่อยดีแต่ว่าปีนี้กลายเป็นเขาเก่งขึ้นเขาจังหวะดีขึ้นแต่ภาพรวมเนี่ยมันก็ยังทำให้ทีมเนี่ย เกมรุกของทีมเนี่ยยังขาดสีสันในการทำเกมจังหวะจากโคนไม่เหมือนเดิม ฉะนั้นก็เลยมีข่าวว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องการเสริมกองหน้าเข้ามานะครับ โดยหนึ่งในรายชื่อที่พัวพันอยู่ในตอนนี้เราจะพูดถึงในคลิปนี้นั่นก็คือยูซูฟามูโกโก้ครับกองหน้าดาวรุ่งของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของบุนเดสลีกาครับ นักเตะคนนี้เป็นใครเขาคือนักเตะดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันครับติดทีมชาติเยอรมันตั้งแต่ U16 U20 U21 ก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ อย่าลืมครับปัจจุบันนี้อายุ 17 ปีเท่านั้น สูง 179 ครับถนัดขาซ้ายปัจจุบันเนี่ยในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยลงเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปแล้ว 16 นัด แบ่งเป็นเดเบพอคาวเนี่ย2นัดแชมเปี้ยนลีกอีก 4 นัด แล้วก็ในบุนเดสลีกาอีก 10 นัดครับทำไป 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในบุนเดสลีกา นะครับแต่ว่าการจะซื้อตัวการจะแย่งตัวดึงตัวมูโกโก้มาไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่านอกอย่างที่บอกครับพอเป็นนักเตะที่มีความสามารถมีความเร็ว ไม่ใช่ทีมเดียวที่ต้องการ เขาจะต้องแย่งชิงกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดต้องแย่งชิงกับบาร์เซโลนารวมไปถึงปารีสแซงต์แชร์แมงของฝรั่งเศสด้วยโอ้โหต้องลุ้นกันทีเดียวครับว่าจะเอายังไง เพราะสัญญาของมูโกโก้เนี่ยหมดฤดูกาลเนี่ยเขาทางดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการจะขยายสัญญาต้องการจะต่อสัญญาอยู่ แต่ว่ามูโกโก้อยากได้ค่าเหนื่อยสูงพอสมควรทำให้มีเป็นไปได้ครับที่จะถูกแย่งชิงจะเสีย นักเขาเรียกอะไรอ่ะดอร์ทมุนด์จะเสียนักเตะรายนี้ออกไปให้กับ 4 ทีมดังกล่าว โดยแฟนลิเวอร์พูลก็คาดหวังนะครับว่าจะได้ตัวมูโกโก้เข้ามา ก็ต้องรอดูครับสุดท้ายแล้วเจอร์เกนคล็อปจะสามารถดึงนักเตะจากทีมเก่าของทีมตัวเองได้หรือเปล่านะครับและนี่คือความหวังคือสิ่งที่ ความหวังเล็กๆน้อยๆเพราะตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลก็เจ็บเยอะจริงๆอย่างในฤดูกาลนี้มีนักเตะของลิเวอร์พูลเจ็บไปแล้วถึง 19 รายนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็หลายๆตัวอย่างทางซ้ายเนี่ยแย่มากเลยทางดีอาร์ตเล่นดีๆอยู่ดีๆก็เจ็บโชต้าอุตส่าห์มาทดแทนได้ก็เจ็บตามไปอีกทำให้เกมรุกเนี่ยมัน มันเหมือนหงป่วยมันเหมือนนกปีกหักครับนะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะคว้าตัวมูโกโก้กองหน้าดาวรุ่งคนนี้มาได้เปล่าถ้าใครเป็นแฟนเกมนะครับใครที่เคยเล่น CM หรือ FM Manager นะครับเป็นเกมแบบคุมทีมในคอมพิวเตอร์เนี่ย จะรู้เลยว่ามูโกโก้เนี่ยเป็นนักเตะที่เทพขนาดไหนใครรู้เรื่องนี้เข้ามาเม้นมาตอบกันหน่อยครับก็ขอเอาใจช่วยให้ทางด้านลิเวอร์พูลมีนักเตะใหม่เข้ามานะครับเพิ่มศักยภาพให้กับทีมครับและนี่คือเรื่องราวของข่าวตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลกับมูโกโก้ครับลาไปก่อนครับสำหรับ sportbar update ในคลิปนี้เข้ามาเม้นเข้ามาพูดคุยกันได้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ